เบาะรถยนต์ที่เป็นผ้านะครับถ้าหากมันเปื้อนสิ่งสกปรกแบบนี้นะครับแล้วทำความสะอาดยังไงก็ทำความสะอาดไม่ออกนะครับตัวนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือน้ำมันหมูปิ้งที่หยดอยู่นี่นะครับเพราะว่ากินข้าวบนรถกันนะครับหากว่าทำความสะอาดยังไงก็ทำความสะอาดไม่ออกแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็นโฟมคลีนเนอร์นะครับใช้ทำความสะอาดได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันนะครับใช้ได้ทั้งหนังนะครับคอนโซลแล้วก็เบาะผ้าแบบนี้นะครับวิธีใช้ก็เขย่าเขย่าหน่อยนึงนะครับเขย่าแล้วก็ฉีดเลยครับมันจะเป็นโฟมมาแบบนี้ฮะตัวโฟมเนี่ยจะเข้าไปสลายคราบที่มันเกาะหรือว่ามันฝังแน่นอยู่นะครับทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับอย่างตัวนี้ นี่ร่องนี้ไหมครับ ฉีดไว้เลยฮะ ฝาเนี่ยเขาจะมีแปรงให้นะครับ พอมันแห้งแล้วมันก็จะสะอาดนะครับเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโดยเฉพาะนะครับเวลาที่เราใช้ทำความสะอาดบนเบาะแบบนี้นะครับมันก็เลยไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ไม่ทำให้เบาะรถยนต์ของเราเนี่ยขึ้นราด้วยนะครับผลิตแล้วก็ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดโดยเฉพาะเลยนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับหรือภายในรถยนต์แบบนี้นะครับ